หวัดดีครับเด็กๆ วันนี้ปู่ตุ๋ยจะมาเล่าเรื่องนิทานก่อนนอนเรื่อง ราชสีห์กับปลาโลมา กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีราชสีห์ตัวหนึ่งมันเดินเล่นที่ชายหาด แล้วมันก็เห็นเจ้าปลาโลมาแหวกว่ายไปในท้องทะเลอย่างมีความสุข มันจึงตะโกนว่า เจ้าปลาโลมา มาเป็นเพื่อนกับข้าไหม เจ้าเหมือนสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ในท้องทะเล ส่วนข้าก็คือผู้ยิ่งใหญ่ในป่ากว้าง ในที่สุดเจ้าปลาโลมา ก็ตอบยินดีตกลงจะเป็นเพื่อนกันกับเจ้าราชสีห์ เจ้าราชสีห์จึงบอกว่าดีแล้วละ ต่อไปถ้ามีอะไรเราจะได้ช่วยเหลือกันนะ แต่มิช้ามินาน ราชสีห์กลับไปทะเลาะกับควายป่าตัวหนึ่ง แล้วเกิดการต่อสู้กัน ต่อสู้กันไป ต่อสู้กันมา ราชสีห์ไม่สามารถที่จะชนะควายป่าได้ มันจึงรีบเดินถอยห่างไป หาเพื่อนปลาโลมาที่ชายหาด ตามสัญญาที่เคยตกลงกันไว้ว่า หากมีอะไรจะช่วยเหลือกัน แต่ว่าเจ้าปลาโลมากลับลอยคอเฝ้าดูอยู่แต่ในทะเล เจ้าราชสีห์จึงพูดด้วยความโมโหว่า ไอ้เจ้าเพื่อนทรยศ ไหนสัญญาว่ามีอะไรจะช่วยเหลือกันไง แล้วเหตุใดเจ้าจึงไม่ขึ้นมาช่วยข้าเรา ปลาโลมาจึงได้แต่พูดว่า เจ้าราชสีห์เอ้ย ถ้าข้าขึ้นไปบนบกได้อะข้าจะรอช้าอยู่ทำไมเล่า ป่านนี้ไปช่วยเจ้านานแล้วละ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงขอความช่วยเหลือจากผู้ที่สามารถช่วยเราได้จริงๆเท่านั้นนะเด็กๆ ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ